ว่าค่ะ ยำปูม้ากับกุ้งสดค่ะ ผสมกันค่ะ แป๊บนึงค่ะขอตั้งกล้องก่อน ก็มีผัดหมี่โคราชด้วยค่ะ แป๊บนึงนะคะ ขอตั้งกล้องก่อนค่ะ จ้าพี่น้องจ๋า ผัดหมี่โคราชแพรวา ซื้อมาสองกล่องค่ะ มาจากงานแข่ง งานแข่งเรือค่ะ แต่แพรวาไม่ไปหมองที่แข่งเรือค่ะ จะไปเรือนเกษตรแพรค่ะ มาค่ะ ยำ ปูม้ากับกุ้งสดค่ะ ผสมกันค่ะ ปูม้าเนื้อแน่นมากสดมากค่ะ ทำขายวันต่อวัน งานเกษตรไฟ อร่อยค่ะ พริกเครื่องเลยค่ะ ปั่น บ่แตก บักอันนั้น บักม่วง ว่าโคตรเปรี้ยวเลยพี่น้อง มันยังสิเปรี้ยวครับ